สวัสดีครับพี่น้อง เจอกัน ช่วงตอนเย็นเนาะนะครับ จากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น นะครับ ถือว่าเป็นตัวอย่าง กับลุงพลป้าแตน นะครับ เป็นอุทาหรณ์ให้กับ ทุกท่าน นะครับ ได้รับรู้รับชมว่า ยุคของ สังคมสมัยนี้ในโลกปัจจุบัน ยุคโลกาภิวัตน์ นะครับ เราต้องเรียนรู้อยู่เสมอกับ ข้อมูลข่าวสารนะครับ ซึ่งมัน ไม่หยุดอยู่นิ่งเนาะนะครับ ตั้งแต่สมัยที่เราเรียน มานีมานะมา ทุกวันนี้มันก็ได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับ หลักสูตรก็เปลี่ยนแปลงไป เราเองต้อง เรียนรู้กับมันนะครับ ในยุคนี้นะครับ เพราะว่า สังคมสมัยนี้มันมีการเอารัดเอาเปรียบกันเยอะนะครับ เขาเรียกมือใครยาวสาวได้สาวเอา การที่เราจะอยู่อย่างประเทศไทยเราก็ต้องศึกษากฎหมายของ ประเทศเรานะครับ กฎหมายแม่ก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็กฎหมายลูกอีกประมาณ1,000 กว่าฉบับ นะครับ ในประเทศไทย ซึ่งสิ่งนี้เองนะครับทำให้การที่เรา ไม่ เข้าไปเล่นโซเชียลนะ บางทีมันก็เป็นจุดอ่อนของเรา ที่เราจะ ถูก คนที่เขามี ความรู้นะครับ ใช้ช่องว่างทางกฎหมายเข้ามาเล่นงาน อย่างกรณีของลุงพลนะครับ ซึ่ง อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การบุกรุกป่าสงวนหรือว่า ต้นไม้นะครับ ต้องห้ามก็แล้วแต่ นะครับ คนเหล่านี้ก็ ใช้ช่องว่างพวกนี้นะครับ มาเล่นงาน อย่างกรณีของลุงพลเองก็ คือช่วงแรกก็มีแผลเนาะ นะครับ เปิดแผลให้เขาแหละเนาะ นะครับ โดยการที่ เริ่มต้นเดิมทีเนี่ยก็ไป แจ้งความนะครับ ดำเนินคดีเรื่องของคดีหมิ่นประมาท ทำให้ คนเหล่านั้นนะครับ ไม่พอใจ คนในยุคนี้จะเห็นว่าโลกโซเชียลที่มันเข้ามาเนี่ยมันทำให้วัฒนธรรมสังคมไทยเนี่ย มันเริ่มเสื่อม โทรมลงเนาะ นะครับ จากที่เคยเข้าวัดก็ไม่เคยเข้าวัดอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับ คนก็ไม่ค่อยมีพรหมวิหารสี่ นะครับ จะเห็นได้ว่าบางทีก็ไปจัดงาน เวียนเทียนในห้างก็มีนะครับ คำว่าคนไม่มีพรหมวิหารสี่ เมื่อเขาได้โอกาส เขาก็จะกระทำแบบนี้แหละ นะครับไม่มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นะครับ ซึ่งลุงพลเองก็ กำลังประสบพบเจอเนาะ แต่ลุงพลเองเป็นคนที่ จากการที่ผมสัมผัสแล้วก็สังเกตดูก็ เป็นคนที่รู้จักปล่อยวางนะครับ มอง โลกในแง่บวกมากไป ก็เลยไม่ทันคนพวกนี้ นะครับที่เขา จ้องจะเล่นงานอยู่ นะครับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็น บทเรียนนะครับ แล้วก็เป็น ตัวอย่างนะครับเป็น case study ให้กับหลายๆคนเนาะ นะครับว่าการที่จะ อยู่บนโลกใบนี้ นะครับ มันจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง นอกจากมีวิชาความรู้ นะครับมันก็ต้องมีเรื่องของ พรหมวิหารสี่ นะครับ อริยสัจสี่ซึ่งเป็นธรรมของ พระพุทธเจ้าซึ่งท่านได้ตรัสรู้ไว้ นะครับ ผมเองก็ ช่วยนะครับ ได้ประมาณ เท่าที่จะช่วยได้นะครับเพราะว่า เรื่องบางเรื่องเองถ้ามันได้เข้าไปสู่กระบวนการของกฎหมายแล้ว นะครับ มันก็แก้ไขลำบาก นะฮะ เพราะว่ากฎหมาย อาญาเนี่ยซึ่ง มันเป็นกฎหมายที่มัน ถอนไม่ได้นะครับมันถอนไม่ได้ เมื่อดำเนินการแล้วก็ต้องถึงที่สุดนะครับ แต่ถ้าเป็นกฎหมายแพ่งก็มันก็สามารถ ถอนกันได้ อะไรประมาณนี้ นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เนาะ นะ ก็ กรณีอย่าง สื่อเหมือนกัน นะครับ การพูดการจาบางครั้งนะครับ เราไปพูดจา ในกรณีที่มีการถ่ายทอดสดเนี่ย ก็เป็นสิ่งสำคัญ ในโลกใบนี้นะซึ่ง อาชีพของอีกคนนึงก็คือ หาข่าวหาเรตติ้ง เพื่อที่จะขายข่าว นะครับเขาไม่ได้สนใจหรอกว่า ไอ้คนที่ ให้ข่าวเขาไปจะเดือดร้อนไหม นะครับ ก็เขาก็พูดไปตามความจริงก็คือตามที่เราพูด เราอาจจะ คิดไม่ทันนะครับ เล่ห์กล ของคนพวกนี้นะครับ ดังนั้นผมจึงบอกว่าต่อไปอนาคตข้างหน้านี่ ลุงพลเองก็ต้องพูดน้อยลง นะครับ เหมือนดาราหลายๆคนนะครับที่เขา ก็ดังเหมือนกันนะแต่เขาก็ไม่ค่อยออกมาออกสื่อนะ อย่าง ใครบ้างอ่ะอย่างณเดชน์ญาญ่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าอีกหลายๆคนนะครับเขาก็จะไม่ค่อยอยากจะเป็นข่าวเท่าไหร่ นานๆจะเป็นที อะไรประมาณนี้ ก็คงจะฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกนะครับ